ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ คุณกำลังรับชมผมในช่อง Teamgamer TV นะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการปั๊ม ลูกธนูนะฮะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มี ธนู1อันแล้วก็ลูกธนูอีก1อันนะฮะ อย่างละ1อันก็ได้นะฮะ แล้วก็คุณเนี่ยให้เล็ง ให้ ชาร์จธนูเล็งไปที่หินฮะ แล้วก็ยิงครับ แล้วก็วิ่งไปเอานะฮะ ก็เห็นไหมครับว่าเพิ่มมาได้เป็น2นะครับ เราดูใหม่อีกทีฮะ เห็นไหมครับ เพิ่มเป็น3นะ ก็เป็นบั๊กใน 0.11.1 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันอื่นทำได้หรือเปล่านะครับ <coughs> เพิ่งมาเจอในเวอร์ชัน 0.11.1 นี่แหละครับ ก็ นี่ฮะ ก็สามารถโกงได้แบบไม่จำกัดนะฮะ แล้วมาลองทำกับบล็อกดินได้ไหมครับ ก็มาลองดูกันเลยฮะ ก็ได้นะฮะ ได้หมดทุกบล็อกเลยนะครับ ลอง obsidian ลอง bedrock ดูหน่อย ก็น่าจะได้หมดทุกบล็อกเลยนะฮะ ก็สามารถมีได้ไม่จำกัดนะครับ ครับ ลงไปอีก สามารถยิงที่พื้นได้ปะวะ โอเคฮะ ยิงใส่เช็ด ก็น่าจะได้หมดเลยนะฮะ ไม่ต้องเสียเวลาไปครับนะฮะ มันก็จะเพิ่มทีละ2ใช่ไหม ก็เป็น2นะ เพิ่มทีละ2จริงๆด้วยนะ โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดแชร์นะฮะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว